เราก็เท่ซะด้วยอ่ะใช่ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย แล้วเขาก็อาจจะมีแบบเฮ้ยเธอจะ โหมันบางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมากรี๊ดกร๊าดอะไรอย่างเงี้ยเธอจะเผลอใจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีถามเราแต่เราก็บอกว่าไม่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เธอทำให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้สวยน้อยลง
เราก้อเรื้อนด้วยอ่ะคือ หนึ่งเลยแล้วก็บางทีแบบ คือถามว่าอายไหมบางทีไปตลาดไปอะไรก็มีมีบ้างครับแต่ว่าทรงมันเป็นเงี้ย
ทำไง
ก็มันมันจะทำไงได้ใช่ไหมแฟนบางทีก็ถามว่าเออเราเจอสาวเมื่อกี้การ์ดอะไรเงี้ยก็ถามว่าจะไปเผยใจบ้างไหมเนี่ยเราเราเราไม่นะไม่ครับเพราะว่าเราเห็นแฟนเรา
อืม
มันมันมันตีเราไงบางทีไปมี ไปมีคนอื่นไป ไปมีคนอื่นมันก็ตี
เรื่องผู้หญิง